วันนี้เป็นการ รวมแถวตรวจจำนวน รับฟัง ข้อราชการจากผู้บัญชาเหมือน ทุกๆสัปดาห์ก็คือวัน อังคารเป็นประจำทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ รอ เป็น กิจวัตรประจำสัปดาห์นะครับ ทุกสัปดาห์ จะมีการรวมแถวตรวจจำนวนนะครับเป็นหน้าที่เป็นภารกิจของ ข้าราชการตำรวจกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4ครับ ข้าราชการตำรวจที่มารวมแถว ในวันนี้จะมี2ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1ก็คือข้าราชการ สังกัด ตำรวจกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือว่านะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่และผู้บังคับหมวดผู้บังคับกองร้อย ของควบคุมฝูงชน กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เป็น ได้อยู่ น้องขอบคุณมาก โอ้โหสุดยอดมากเลยขอบคุณมาก ช่วงนี้เป็นการ เช็คจำนวนนะครับตรวจจำนวนผู้ที่มานะครับ ก็จะมีการจำหน่ายยอดนะครับผู้ที่มา ผู้ที่ลา ผู้ที่ติดราชการเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ยังไม่มีการสั่งแถวตรงหรือว่าแถว ตามระเบียบพักนะครับ
ไปที่เหลือเดินตามไป
ครับ เดี๋ยวไปอยู่ครับ การประชุมเสร็จสิ้นแล้วแยกกันไปปฏิบัติหน้าที่ เอาติ ไปพาติ
ตามใจ
ไม่ใช่ตีผู้สาวเหรอ ผู้สาวตี <laughs> ขึ้นใหญ่อยู่ คือสันใหญ่อยู่